สวัสดีครับ ผมบีรัชตะนะครับ ช่องรัชตะ Channel มาพร้อมกับแฟนครับ วันนี้พาทุกคนมาที่เขา ชีจันทร์นะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวพาชมพระพุทธรูปบนหน้าผากันนะครับ และพาไปชมกันครับผม นี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศทาง ลานจอดนะครับ เดี๋ยวก่อนเข้าไปชมข้างในก็แวะมาซื้อน้ำกันก่อนนะครับนี่ไปซุ้มขายน้ำ ในเขาชีจันทร์นะครับ มีหลายอย่างเลย นี่ครับได้โคล่ามาแล้วครับได้น้ำโคล่ามาแล้วก็กาแฟ ผมมาง่วงนอนครับเดี๋ยวเราไปชมกันข้างในครับครับสรุปเอาถือหน่อย ครับเดี๋ยวรอบๆครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ สักการะพระบรมสารีริกธาตุ เรียกโดยโยอะไร พระอัฐิ เดินบันไดก็ได้อันนี้ทางสำหรับ คนพิการ เราเดินเข้าข้างในนี้ก็ได้ อ้าวอันนี้ทางออกเหรอทางเข้าทางนี้ มีตู้บริจาค สวัสดีครับ ถ่ายรูประลึก ครับ อันนี้ลงช่องเลยอันเนี้ย <laughs> อันนี้ครับพระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผาเขาชีจันทร์นะครับนี่ ประวัติ เดี๋ยวไปถ่ายรูปจริงเลยนี่ <laughs> นี่ครับบรรยากาศในนี้นะครับในเขาชีจันทร์นะครับ เดี๋ยวท่านก็จะให้ถ่ายมันเต็มๆที่ต้อง ซูม โปรดอย่าเดินลัดสนามหญ้า จุดที่ถ่ายภาพที่สวยที่สุด ต้องอยู่ระดับนู้นนู่นบนนู้น ถ่ายดูใกล้ๆ สนามหญ้า ครับคือพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผานะครับ พระพุทธ มหาวชิระอุตโมภา ศาสดา โมภาสศาสดานะครับ สร้างเมื่อปี 2539 นี่ครับ พระพุทธมหาวชิระ อุตตโมภาสศาสดา มีนักท่องเที่ยวมาชมกันเรื่อยๆครับจากต่างชาติชาวไทย ก็มีนะครับ นี่ชาวไหนชาวเรา นี่กราบในหลวงรัชกาลที่ 9นี่ ในหลวงรัชกาลที่ 9อันนี้ก็จะพาชมรอบๆสถานที่นะครับ นี่ต้นอะไรอ่ะ มะเดื่อ มะเดื่อ นี่ครับ ผลนี้ก็เรียกว่าผลมะเดื่อครับ น่าจะผลมะเดื่อ ข้างในมันจะมีแมงหวี่ด้วยนะ ผลมะเดื่อ ครับต้นอยู่นี่ มะเดื่อ ร้อนๆแล้วก็มาพักร่มไม้ครับ นี่ต้นอะไรอ่ะ ต้นไทร เนี่ยหลักไทร คือต้นไทร
บอก
เป็นไงบ้างครับมาเที่ยว
ครั้งแรกเลย
นี่ครับตื่นเต้นไหมครับ
เย็น ค่ะตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะครับ เย็นยังไงร้อนจะตายแล้วเนี่ย
อันนี้มันร้อนที่ไหนแล้วมันเย็น
<laughs> ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ผมจะพาไปส่องกล้องครับ ส่องกล้อง กล้องอยู่ตรงนู้นนะครับ ส่องกล้อง ดูรายละเอียด ทำบุญ ถวายดินบำรุงต้นศรีมหาโพธิ์ เป็นจุดที่มององค์บ้านสวยมากที่สุดอ๋อนี่ไง จุดนี้ บนเอง คือว่าจะน่าจะมองเห็นได้ครบนะครับ ครับจุดนี้เป็นจุดที่สวยที่สุดนะครับ เห็นครบทุก ครับตอนนี้ผมมาส่องกล้องอยู่นะครับ ส่องกล้อง เห็นไหมครับส่องกล้อง เห็นรอยสลัก ลึกๆ ปรับระดับกัน อันนี้ภาพในกล้องนะครับภาพในกล้องส่องทางไกล ไกลมาก พอซูมเข้ามาจะเห็นชัดเจนเลย อันนี้คือจุดวางเครื่องเลเซอร์ที่สามารถ สร้างภาพ ให้ปรากฏบนหน้าผาได้สวยงามที่สุดนี่ไงเนี่ยคือเครื่องสร้าง มันจะมีแท่นวางแล้วก็ ส่องเลเซอร์แกะสลักบนนู้น เป็นรูปพุทธเจ้า
เยอะนั่นแหละ
ปลาหมึก
เออ
อันนี้สมอเรือ
นั่นทางน้ำทางน้ำ
อันนี้คือต้นศรีมหาโพธิ์ ต้นศรีมหาโพธิ์อันนี้คือ จุดวางเครื่องเลเซอร์ที่สามารถสร้าง ภาพให้ปรากฏบนหน้าผา ได้สวยงามที่สุด พุทธศักราช 2539 นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันที่ต่อไปนะครับมีอะไรกันอีก นี่ครับกล้องที่ส่องเมื่อกี้ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว ยังไม่จบแค่นี้นะครับไปที่ต่อไปอีก อันนี้ อะไร อานิสงส์การถวายผ้าตุง ถวายตุงคืออะไรอ่ะ ตุงเป็นเครื่องบูชาและอุทิศถวาย เป็นพุทธบูชาถวายตุงเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ แก่ตนเองในภพนี้และภพหน้า เพื่อสะเดาะเคราะห์ให้หลุดพ้นจาก สิ่ง อกุศล ครับคือตุงครับ ผ้านี้ก็เรียกว่าตุง คือตุง เอาเราไม่ได้ควรไปนั่งบน อันนี้คือรูปภาพสมเด็จพระสังฆราชเจ้าครับกรม หลวงวชิราลสังวรนะครับ พระสงฆ์ที่สลักพระพุทธรูปบนหน้าผานะครับ ผู้สลัก ไปครับเดี๋ยวไปที่สถานที่ต่อไปกันนะครับยังไม่จบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ นี่นะครับสถานที่ที่พาท่านผู้ชมไปชมกันต่อไปนะครับ รามายนานะครับ สวนน้ำมา รามายนายนะ เปิดทุกวันยกเว้นวันพุธวันนี้วันพุธปิด อะไรจะชมรอบๆเอาดูภาพไกลๆ
ไม่ไป
ครับ พาไปชมรอบๆเราไม่เข้าไปหรอกน่าจะเสียตังค์ พาชมบรรยากาศรอบๆครับ ทางเข้าสวนอันนี้ น่าจะเป็นสนามกอล์ฟหรือเปล่า ลองเข้ามาดูได้ สวยๆ <laughs> สร้างบ้านทรงเหมือนต่างประเทศเลยอ่ะ ห้ามกลับรถ ขาวแดง ถ่ายรูปจอดรถตรงข้าม อันนี้คือที่ไหน แคสเทลโร ริเวล่าจีโอ นี่คืออะไรสนามกอล์ฟเหรอ ที่พักเหรอ เป็นที่พัก ข้างในนู่นนะครับ เห็น สีสีครับ คือ สวนน้ำ รามายณะ ชื่อจะเรียกยากสักหน่อย เป็นด่านไม่เข้า เดี๋ยวภาพดูนี่ครับ เป็นสวนน้ำครับ เป็นสไลเดอร์ มีเครื่องเล่น โอ้ยแค่นี้ก็เสียววาบแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปที่อีกที่นึงครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปชมที่ต่อไปครับ ภาพสวยๆ